สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจุดยากันยุงติดยากแล้วก็ไม่ค่อยจะติดนะครับวันนี้เรามีวิธีการง่ายๆที่เอามา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเอาไปทำตามได้นะครับเนี่ยนะครับใช้นี่เลยครับอุปกรณ์เป็นยาหม่องนะครับเป็นแบบไหนก็ได้นะครับเป็นยาหม่องแบบถ้วยหรือจะเป็นแบบขวดนี้นะครับ เราใช้เนื้อของยาหม่องนี่นะครับ มาทาที่ บริเวณ ปลายยากันยุงแบบนี้นะครับ แล้วนะครับใช้ไฟแช็กนะครับในการจุดไฟ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ กันยุงก็จะติดไฟได้ง่ายแบบนี้นะครับและเรานำยากันยุงนะครับวางลงไปบนขี้เถ้าเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ขี้เถ้าของยากันยุงนะครับที่หล่นเป็นเศษอยู่แบบนี้ก็จะทำให้นะครับยากันยุงนั้นค่อยๆดับช้าลงแล้วก็จะเพิ่มจำนวนชั่วโมงในการดับนะครับให้มีอายุยาวนานยิ่งขึ้น ก็สำหรับวิธีการแกะยากันยุงนี่นะครับหลายๆคนอาจจะแกะยากันยุง ยากนะครับก็มีเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเราเพียงแค่ เนี่ยนะครับขยับ บิดยากันยุงเนี่ยนะครับแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คลี่ออกทั้งสองด้านแบบนี้ ก็จะทำให้ยากันยุงออกได้ง่ายแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบยังไงหรือ อยากเอาไปทำตามก็สามารถเอาไปใช้งานได้ชื่นชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ